สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายและ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงแนวทางสื่อกลางการนำเสนอ เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และบวกลบคูณหารตัวเลขเพื่อฝึกสมองเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะเพื่อนๆเราก็จะมาสรุปของฮานอยวันที่ สิบหก กันนะคะเพื่อนๆฮานอยวันที่ สิบหก นะคะ พี่ใจก็ให้เด่น สี่ สอง ห้า นะคะ แล้วก็ผลสรุปออกมาเฉพาะกิจก็ ห้า สาม เก้า ล่าง ห้า ศูนย์ นะคะ พิเศษ สอง แปด หก ล่าง แปด สี่ ปกติ ศูนย์ สี่ หนึ่ง และ สอง เก้า นะคะ วี ไอ พี นะคะ เก้า แปด ห้า และ เก้า สี่ นะคะเพื่อนๆก่อนอื่นต้องขอโทษขออภัยที่วางรอบไม่ผิดนะคะ แต่ว่า ตัวเด่นเข้าทุกนอยเลยนะคะเพื่อนจ๋าตัวเด่นมาทุกนอยนะคะเพื่อนค่ะพี่ถ้าเกิดใครฟัง จบคลิปนะคะพี่ใจบอกแล้วว่า ถ้าใครไม่ชอบที่พี่ใจวางรอบให้นะคะ ก็เลือกตัวเด่นตามชอบแต่ละรอบนะคะ โอเคค่ะเรามาดูรอบเฉพาะกิจเนาะรอบเฉพาะกิจนะคะ เข้าศูนย์นะคะเพื่อนๆแต่พี่ใจไปเน้นตัวสี่ให้ไม่ถูกนะคะเพื่อนๆแต่เข้าศูนย์คือเข้าที่ห้าศูนย์เนาะ แล้วก็ เด่นรอบที่ สามนอยนะคะเพื่อนๆ โอเคไปต่อพิเศษเลยค่ะพิเศษนะคะ พิเศษก็สองแปดหกนะคะ สองแปดหกนะคะเข้าหกนะคะเด่นหกนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็แปดสี่แปดสี่ก็เข้าที่เด่นสี่ ตัวกลับนะคะแปดสี่สี่แปดเนาะ แล้วก็ไปที่ปกตินะคะปกติก็ เข้าสี่หนึ่งสี่มาอีกแล้วเพื่อนๆสี่ตรงๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็สองเก้านะคะเพื่อนๆสองเก้าก็เข้าตรงๆเนาะ นะคะแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี ก็ อ่าปกตินี้เด่นเก้าหลักร้อยเข้าวิ่งนะคะ เข้าเก้าข้างล่างนะคะเพื่อนๆ ตัววิ่งเนาะ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี เก้าแปดห้านะคะ แปดห้าก็ตรงๆเลยนะคะเพื่อนๆจะห้าแปด รอบปกติ เน้นที่ให้รอบปกติให้นะคะเพื่อนๆแต่ว่า พี่ใจบอกว่าสามารถที่จะมาได้หมดทุกรอบนะคะ แปดห้าก็เข้านะคะ เก้าสี่นะคะเก้าสี่นี่ก็เข้าตรงๆเลยนะคะรอบ วี ไอ พี นะคะเพื่อน รอบ วี ไอ พี แล้วก็ เข้าเด่นสี่อีกต่างหากนะคะเลขวิ่งนะคะตัววิ่งนะคะเพื่อน โอเคค่ะเราไปต่อที่สิบเจ็ดกันเลยนะคะเพื่อนจ๋า วันที่สิบเจ็ดพี่ใจก็จะให้เด่นศูนย์กับเจ็ดนะคะวันที่สิบเจ็ดจะมีเด่นอยู่สองตัวนะคะสามนอยเจาะเด่นให้ทุกรอบนะคะ วิ่งรูดไปกลับนะคะเพื่อน ศูนย์เด่นศูนย์ก็ถ้ารูดก็ตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ถึงศูนย์เก้านะคะรอบนี้พี่ใจเจาะให้ พิเศษนะคะรอบพิเศษนะคะ แล้วก็เด่นเจ็ดเด่นเจ็ดจะไปรอบที่ปกติกับ VIP นะเพื่อนๆวิ่งรูดนะคะรูดก็เจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดเก้าแล้วก็ เด่นเน้นตัวเด่นให้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็มาที่ตัวเด่นวิ่งนะคะเฉพาะกิจก็สามกับห้าพิเศษนะคะรอบพิเศษก็หนึ่งกับเก้านะคะ ส่วนปกตินี่ฟันเจ็ดตัวเดียวนะคะเพื่อนๆฟันเจ็ดตัวเดียวเลยนะคะรูดนะคะวิ่งรูดไปกลับเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ VIP นะคะ VIP สองกับแปด แปดกับสามตัวเดียวกันนะคะตัวแทนนะคะเพื่อนๆแปดกับสามตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็เลือกรอบได้ตามใจชอบนะคะวันนี้พี่ใจไม่ให้เยอะ จริงๆตัวรองมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะ สำหรับตัวรองเนี่ยพี่ใจว่ามันน่าจะอยู่ไปมันจะน่าจะไปอยู่ที่ เด่นกำลังวันมาเข้าทั้งสองมีสองตัวเลยนะคะเพื่อนมีทั้งสองตัวนะสามกับห้า พี่ใจคิดว่าห้าน่าจะไปอยู่ที่เด่นเฉพาะกิจนะคะน่าจะไปอยู่ที่เฉพาะกิจนะ เพราะว่าคิดสูตรมันมี มันมีห้าด้วยนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีรักษาสุขภาพทุกคนนะคะปราศจาก โรคร้ายโรคระบาดอยู่ทุกวันนี้นะคะเพื่อนๆจะรักษาดูแลสุขภาพล้างมือพกเจลแล้วก็ ออกข้างนอกบ้านก็รักษาดูแลตัวเองนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีคำเตือนถ้าเกิดว่า ได้รอบหนึ่งแล้วหยุดนะคะหยุดนะเพื่อนอย่าต่อนะคะเพราะว่ามันมีทุกวันนะคะวันละสี่รอบนะคะฮานอยมีทุกวันนะคะไม่งั้นท่านจะไม่เหลือเลยถ้าเล่น ทุกรอบนะคะเพื่อนๆถ้าได้รอบพิเศษหรือว่าเฉพาะกิจแล้วก็หยุดนะคะจะไว้จะได้ไปต่อวันต่อไปค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ